ตอนที่ม สี่ นะครับมาอยู่กับอาจารย์เหน่งนะครับก็คิดอย่างเดียวเลยนะครับว่าอยากที่จะเล่นลีกนะครับอยากที่จะเก่งเหมือนรุ่นพี่ๆเขานะครับก็ก็ขยันกว่ากว่าคนอื่นเขานะครับแบบตื่นเช้าก็เพราะขยันนอนดึก ก็เพราะขยันนะครับ ก็แบบเพื่อนเขา ซ้อมเสร็จ สามทุ่ม ผมก็ต่อถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ครับตอนเช้าก็ ตื่นตีสี่นะครับ ตีสี่มาก่อนเพื่อนเพื่อนเขาจะมาซ้อม หกโมงผมก็ตื่นตีสี่ครับก็ ตื่นก่อนนอนหลังครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ ซ้อมเยอะมากเลยครับ แล้วจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่แบบต้องใช้ตังตัวเองในการออกค่ารถมาซ้อมที่สโมสรแห่งนี้นะครับตอนม ห้า นะครับจะเป็นช่วงที่เตะลีกแล้วก็ต้องเรียนด้วยนะครับก็ต้องตอนเช้าตอนเช้าก็ต้องซ้อมตื่นตีสี่นะครับซ้อมเสร็จหกโมงหกโมงก็ต้องนั่งรถกลับไปที่โรงเรียนไพบึงวิทยาคมนะครับเพื่อที่จะไปเรียนพอไปถึงโรงเรียนแปดโมงก็เรียนกับเพื่อนเรียนเสร็จบ่ายสามก็ขอขออาจารย์ที่อยู่โรงเรียนไพบึงนะครับขอออกมาก่อน แล้วก็รอรถ หนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะมาซ้อมที่ศรีสะเกษนะครับ ทำแบบนี้ทุกวันนะครับช่วงจันทร์ถึงศุกร์แล้ววันเสาร์ก็ไปแข่งนะครับแข่งลีกครับ วันเสาร์จะมีแมตช์เตะลีกทุกวันเสาร์ครับก็เป็นแบบนี้ประมาณม ห้า กับม หก นะครับสองปีเป็นแบบนี้ครับก่อนที่จะเข้ามาเรียนปีหนึ่งที่นี่นะครับ